ทวนอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์พูดมาชั่วโมงที่ 4 แล้วนะคะมีอยู่ทั้งหมดกี่ขั้นตอน กันตะพลกี่ขั้นตอนคะ
5ครับ
5 ขั้นตอนนะคะ ทบทวนอีกทีหนึ่งขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดปัญหาหรือว่ากำหนดเรื่องที่เราจะศึกษา 2นะคะการรวบรวมหลักฐาน ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเมื่อรวบรวมมาได้นะคะเราจะทำการตรวจสอบและประเมินหลักฐาน ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 4 คือการตีความหลักฐานนะคะได้ตรวจสอบมาแล้วก็เอามาตีความโดยในขั้นตอนที่ 4 นะคะสำคัญที่สุดเพราะการตีความหนึ่งจะต้องไม่เอ็นเอียงนะคะถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด ซึ่งการตีความหลักฐานนะคะจะทำให้เราทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นๆนะคะ ขั้นตอนที่ 5 สุดท้ายก็คือการเรียบเรียงและนำเสนอ ถามอีกนิดนึงนะคะ ข้อเท็จจริงต่างกันยังไง ข้อเท็จคืออะไร เท็จคืออะไรคะ ใครให้คำตอบได้ ตอบให้ชื่นใจหน่อยเท็จคืออะไร เรียกชื่อเลยได้ไหม ใครเพิ่งเข้ามา คุณนี้บอกว่าให้เปิดกล้องทุกคนใช่ไหมคะกฤษฎี เท็จคืออะไรครับ เท็จคืออะไร
ลืมแล้วครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้โอ้เป็นคำตอบที่น่าประทับใจมาก นะคะ เอาพิมพ์ละพัฒน์ค่ะเท็จคืออะไรคะเท็จ
เท็จคือสำหรับหนูนะคะมันแปลว่าไม่จริงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ยถูกต้องค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเท็จคือไม่จริง คุณนี้ถามตอบจริงคืออะไร ยานวุฒิครับเปิดไมค์ จริงคืออะไร จริงคืออะไรคะ คิดหนักแล้วยานวุฒิบอกแพนเค้กจริงคืออะไรคะ อายทำไม คุณนี้พูดทั้งชั่วโมงคุณนี้ไม่เห็นอายเลย จริงคืออะไรคะ เร็วๆอยากทราบ เอาป.6/2 จะให้คำนิยามคำว่าจริงไหม อัญมณีค่ะจริงคืออะไรคะ
จริงคือเรื่องจริงค่ะ
จริงคือเรื่องจริงเท็จคือไม่จริงจริงคือจริง จริงๆไม่โกหกใช่ไหมคะแล้วทีนี้คำว่าข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงคืออะไรในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนแล้วนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือหลักฐานที่ยังรอการพิสูจน์หรือว่าต้องการที่จะมีหลักฐานอื่นมาสนับสนุนเพื่อสร้างให้เป็นข้อที่จริงนะคะอันนี้ทบทวนไปมานะคะเดี๋ยวสไลด์ต่อไปนะคะเราได้เรียนรู้มาแล้วว่าเรื่องประวัติของหมู่บ้านเราได้ค้นคว้าแล้วประวัติของอำเภอเราได้ค้นคว้าแล้วตอนนี้พวกเราอยู่ในจังหวัดอะไรคะณเวลานี้
ขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นทีนี้เราจะขยายวงกว้างในการศึกษาออกไปนะคะเรารู้ประวัติหมู่บ้านประวัติอำเภอวันนี้นะคะคุณครูนี้จะให้เด็กๆศึกษาเรื่องประวัติของจังหวัดขอนแก่นอย่างคร่าวๆนะคะโดยเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นซึ่งวันนี้นะคะจะเจาะลงไปให้เราได้เห็นประวัติของจังหวัดขอนแก่นคร่าวๆข้อความที่คุณครูนี้นำมานะคะเป็นเพียงแค่ 1% ใน 100 นะคะของจังหวัดขอนแก่น ถ้าจะยกประวัติขอนแก่นมาทั้งหมดพูดอยู่2วันก็ยังไม่จบนะคะวันนี้ขอยกมาเพียงแค่ 1% นะคะ ทีนี้มาดูนะคะตัวอย่างการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นของเรานะคะซึ่งท้องถิ่นในวันนี้นะคะจะขยายวงกว้างออกมาจากบ้านของเรานะคะเริ่มจากในหมู่บ้านก็มีเพียงบ้านไม่กี่หลังใช่ไหม พอเป็นหมู่บ้านและขยายออกไปอำเภอกลายเป็น บ้านจาก10หลังกลายเป็น100หลังพอทีนี้มาสู่จังหวัดนะคะกลายเป็นบ้านพันหลังนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างคร่าวๆในการศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นนะคะในขั้นแรกที่เราจะศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เราจะต้องทำยังไงคะ พูดมาแล้ว4 ชั่วโมงแล้วขั้นแรกก็คือกำหนดปัญหา หรือเรื่องที่เราต้องการจะศึกษาในเรื่องนั้นๆนะคะเพื่อให้เรามีขอบเขตที่จะไปหาหลักฐานนะคะอันนี้เป็นขั้นที่1นะคะคือกำหนดปัญหา ต่อไป ทีนี้มาดูปัญหาในตัวนี้ที่เขายกขึ้นมาก็คือ การศึกษาวิธีการทางประวัติศาสตร์เรื่องจังหวัดขอนแก่นนะคะเราสามารถนำวิธีทางประวัติศาสตร์มาใช้ในการศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นของตัวเองได้นะคะซึ่งในที่นี้ขอยกเป็นเรื่องราวของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ทีนี้มาดูการกำหนดปัญหาหนึ่งเมื่อเราจะศึกษาได้หัวข้อแล้วอย่างที่สองคือเราควรตั้งคำถามนะคะเพื่อกระตุ้นความสนใจใช่ไหมคะคำถามนั้นเช่นคำว่า <coughs> จังหวัดขอนแก่นมีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะคะชื่อของจังหวัดขอนแก่นมีที่มาอย่างไรนะคะใครเป็นคนตั้งเคยคิดไหม คำว่าขอนกับคำว่าแก่นเนี่ยใครเป็นคนตั้งนะคะต่อไปจังหวัดขอนแก่นมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อะไรบ้างนะคะอันนี้คือขอบเขตย่อยลงมาในการกำหนดปัญหาใช่ไหม ในที่นี้ใครที่จะสามารถตอบได้ จังหวัดขอนแก่นตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ.อะไรคะ เปิดโอกาสให้ตอบแล้วพ.ศ.อะไรเนาะ เงียบนะคะหนูรู้อยู่ค่ะแต่หนูไม่อยากพูดกับครูนี้ ไม่เป็นไรคุณครูจะพูดคนเดียวก็ได้นะคะแต่ถามทิ้งทวนไว้เพื่อให้เผื่อเด็กๆฉุดนึกขึ้นมาอยากจะค้นคว้าเรื่องประวัติที่ตนเองอยู่นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะทำให้เรารู้สิ่งแวดล้อมรอบตัวและใกล้ตัวของเรานะคะ ในขั้นต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ มีกรณีศึกษาดังนี้นะคะเช่นเราจะต้องหานิยามหรือคำสำคัญนะคะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า keyword มา เพื่อที่จะเจาะลงมา ทำให้เราสามารถรวบรวมหลักฐานได้ง่ายขึ้นซึ่งการรวบรวมหลักฐานจะอยู่ในขั้นที่2ของการศึกษาทางประวัติศาสตร์นะคะ คำสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์จังหวัดขอนแก่นนะคะเช่น จังหวัดขอนแก่นอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เอ๊ะจริงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะคะอันนี้เราเป็นเพียงการตั้งสมมติฐานแล้วก็คำสำคัญเพื่อที่จะไปค้นคว้านะคะต่อไป คำต่อมาเช่นจังหวัดขอนแก่นมีวัดที่สำคัญไหม มีอนุสาวรีย์ไหม มีแหล่งโบราณคดีหรือเปล่า นะคะ อันนี้เป็นคำที่เราจะต้องเข้าศึกษา ในขั้นต่อไปนะคะ เพื่อจำกัดการหาหลักฐานให้แคบลง เราควรที่จะตั้งคำถามหลักเพื่อหาคำตอบนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เมื่อได้คำถามแล้วขั้นต่อไป เป็นขั้นตอนที่2นะคะ ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนที่2ก็คือการรวบรวมหลักฐานนะคะ อย่างเช่นที่เราเรียนมาแล้ว ในชั่วโมงที่ผ่านมา ตัวอย่างหลักฐานนะคะ มีทั้งหนึ่งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ตัวอย่างหลักฐานนะคะ เช่น หนังสือเรื่อง ขอนแก่น เมืองเสียงแคน แดนดอกคูณ ใครเป็นคนให้คำนี้ ความหมายนี้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ดอกคูณสีเหลืองนี้ สามารถอ่านได้ใน Google นะคะ มีให้อ่านนะคะ เล่มที่2เล่มสีแดงชื่อว่าสารานุกรมวัฒนธรรมไทยภาคอีสานเล่ม2นะคะ ซึ่งก็มีประวัติศาสตร์ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่ง2อย่างนี้หนังสือ2เล่มนี้เขาเรียกว่า หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะ เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ต่อไป ตัวอย่างที่คุณครูนี้ยกให้มาดูนะคะ หลักฐานชิ้นนี้ภาพชิ้นนี้เป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ภาพนี้คือภาพไหนคะ ใครให้คำตอบได้ เปิดไมค์ดังๆแพนเค้ก ศาลอะไรคะ ศาลหลักเมืองขอนแก่นใช่ไหม ใครเคยเห็น เวลาไปขอนแก่นใครเคยเห็น หนูไม่เห็นค่ะ หนูขี่รถไปถึงแต่เซ็นทรัลแล้วก็เลี้ยวเข้าเซ็นทรัล ซึ่งศาลตรงนี้ใช่ไหมคะ จะเลยเซ็นทรัลมานิดนึงเนาะ ถ้าไปเส้นถนนมิตรภาพนะคะ เขาเรียกว่าศาลจังหวัดขอนแก่นนะคะ ใครมีโอกาสเข้าไปขอนแก่นนะคะ ก็ไปกราบสักการะนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ภาพต่อไป คืออะไรคะ ใครเคยไป โอ้ชาวต่างจังหวัดนะคะฝรั่งมา ถ้าพูดถึงขอนแก่นเขาจะต้องมาที่นี่ วัดอะไรคะ เงียบอีกแล้วเฉลยก็ได้นะคะภาพนี้คือภาพของวัดหนองแวงใช่ไหมคะซึ่งมีพระมหาธาตุแก่นนครอยู่ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์รวมของชาวขอนแก่นอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งวัดพระธาตุหนองแวงนะคะมี ชั้นขึ้นไปทั้งหมด9ชั้นนะคะเป็นความเชื่อนะคะว่าถ้าใครที่สามารถขึ้นไปถึงยอดสุดท้าย ยอดที่9ชั้นที่9นะคะคนนั้นก็จะ เป็นยังไงคะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ ชีวิตใช่ไหมคะนั่นหมายถึงที่ปลายยอดพระธาตุนะคะก็จะ มีพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุอยู่นะคะซึ่งรูปทรงนี้เป็นศิลปะสมัยทวารวดีนะคะ ผสมกับศิลปะอินโดจีนนะคะรูปทรงแบบชาวอีสานตากเห มีทั้งหมด9ชั้น เหเป็นยังไง เหคืออุปกรณ์ในการจับปลาชนิดหนึ่งของคนภาคอีสานใช่ไหม ไปหาดูตรงไหนมันเหมือนเห นะคะอันนี้คือข้อมูลครูนี้เชื่อว่าถ้าคุณครูนี้ไม่ยกภาพมาให้ดู เด็กๆก็อาจจะไม่ได้คิดถึงในเรื่องที่มาที่ไปของสถานที่ต่างๆไม่แน่นะ เด็กนักเรียนชั้นป .6/2 รุ่นนี้บางคนนะคะในอนาคตต่อไปอาจจะเป็นสสจังหวัดขอนแก่น อาจจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะอาจจะมีตำแหน่งใหญ่โต ที่จะมาบริหารจังหวัดขอนแก่นนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรที่จะศึกษานะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะภาพต่อไป ภาพนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นในสื่อแต่เป็นสถานที่หลักฐานที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นนะคะ สถานที่ตรงนี้เรียกว่าน้ำสร้างสนามบิน เคยได้ยินไหมคะใครเคยได้ยินชู2 นิ้วให้ดูหน่อย ตัวเล็กนะคะแต่ ยกมาให้ดูน้ำสร้างคืออะไร สอเสือสระอางงูไม่เอกนะคะคำว่าน้ำสร้างก็คือน้ำที่ใช้ในการรับประทานในสมัยก่อนนะคะในสมัยก่อนไม่มีหรอกน้ำประปาหรือว่าเครื่องกรองน้ำใช่ไหม เวลาจะดื่มน้ำใช้น้ำจะต้องหาบถังน้ำไปตักในน้ำสร้างนี้มานะคะมีประวัติศาสตร์มายาวนาน คุณครูนี้ไม่อธิบายเพิ่มนะคะให้ลองหาข้อมูลดูนะคะเพื่อให้เป็นความรู้สำหรับตัวเองนะคะ น้ำสร้างตรงนี้ตั้งอยู่บริเวณถนนหน้าศูนย์ราชการตรงข้ามโรงเรียนสนามบินด้านทิศเหนือนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะหลักฐานชิ้นต่อไป ปราสาทเปือยน้อยนะคะคุณนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ยินคำว่า อำเภอเปือยน้อยใช่ไหมคะซึ่งอำเภอเปือยน้อยเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งปราสาทนี้นะคะมีความสำคัญกับจังหวัดขอนแก่นนะคะที่แสดงเห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะของโบราณนะคะที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ และนับเป็นปราสาทที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในเขตภาคอีสานตอนบนนะคะเด็กๆดูภาพแล้วอาจจะคิดว่ามันสมบูรณ์ตรงไหนคะคุณครูหลังคาก็ไม่มี อิฐหินปูนทรายก็เก่านะคะ สมัยนั้นสถานที่ตรงนี้อาจจะเป็นสถานที่ใหญ่โตกว้างขวางนะคะแล้วก็มีอิทธิพลต่อ ผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นก็จะเป็น อารยธรรมของขอมนะคะเข้ามาเจริญรุ่งเรืองในเขตของภาคอีสานเยอะนะถ้าเราลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูลองดูสักวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะลองศึกษาดูนะคะอ่านแล้วจะสนุกมากนะคะทีนี้ต่อไป มาดูนะคะในขั้นที่3ของการศึกษาวิธีการทางประวัติศาสตร์ในขอนแก่นขั้นที่2ที่พูดไปก็คือการรวบรวมหลักฐานขั้นนี้ก็คือขั้นที่3มาสู่ขั้นของการตรวจสอบใช่ไหมคะ เมื่อเราได้หลักฐานมาแล้วเรื่องหนังสือเสียงแคนแดนดอกคูณมาแล้วนะคะ เราก็ไปตรวจสอบประเมินหลักฐานนะคะ จึงทำให้ทราบว่าหนังสือเรื่องนี้นะคะเป็นหนังสือของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่นอย่างครบถ้วน นะคะในเล่มที่2คือหนังสือสารานุกรมนะคะวัฒนธรรมไทยอีสาน เป็นหนังสือของธนาคารไทยพาณิชย์ นะคะซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่นระบุไว้นะคะ ทำไมถึงติ๊กถูก เครื่องหมายถูกนี่หมายถึงเป็น หลักฐานที่มีที่มาที่ไปมีแหล่งที่มาที่ไปสามารถตรวจสอบได้ซึ่งหนังสือสองเล่มนี้จึงเรียกได้ว่าเป็น เรื่องจริงนะคะเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ข้อเท็จจริงนี่คือเรื่องจริงนะ ทีนี้ต่อไป ในขั้นตอนที่ 4 นะคะการตีความหลักฐานเมื่อทราบว่าหนังสือสองเล่มนี้นะคะเป็นของจริงมีหลักฐานสนับสนุนนะคะจึงมาตีความหลักฐานในเนื้อเรื่องว่า ในหนังสือเล่มนี้พระธาตุขามแก่น เสาหลักเมืองขามแก่นนะคะรูปปั้นเจ้าเมืองขอนแก่นนะคะอันนี้คือหลักฐานที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้นะคะ ในเรื่องสารานุกรมวัฒนธรรมอีสานนะคะตีความออกมาได้ว่าในเนื้อเรื่องก็จะมีระบุคำว่า พระธาตุขามแก่น เสาหลักเมืองขอนแก่น รูปปั้นเจ้าเมืองขอนแก่นนะคะซึ่งพอเราได้หลักฐานจากหนังสือสองเล่มนี้แล้วนะคะ เราสามารถตีความออกมาได้ในลักษณะเดียวกันจึงทำให้เชื่อได้ว่าหลักฐานที่เราทราบมาเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ ต่อไป นะคะมาสู่ขั้นตอนที่ 5 นะคะก็คือการนำเสนอผลงาน ซึ่งการนำเสนอผลงานครูนี้บอกแล้วว่า 1 เราจะนำเสนอแบบเป็นลายลักษณ์อักษร 2 การพูดบรรยายนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าชั้นเรียนหรือการทำคลิปทำวิดีโอสิ่งเหล่านี้คือการนำเสนอผลงานใช่ไหมคะทีนี้เป็นภาพที่ยกมาให้ดูเป็นภาพของการนำเสนอผลงานนะคะเรื่องสถานที่สำคัญในจังหวัดขอนแก่นนะคะ พระธาตุขามแก่นนะคะคุณนี้เชื่อว่าหลายคนเคยไปกราบสักการะแล้วใช่ไหมคะ 2 รูปปั้นเจ้าเมืองขอนแก่น นะคะ 3 เสาเมืองของขอนแก่นนะอันนี้คือหลักฐานที่เชื่อถือได้ ใครอยากเห็นของจริงให้ไปที่สถานที่เหล่านี้นะคะซึ่งมีระบุไว้ใน หนังสือสองเล่มนี้นะคะแล้วไปตามฝันดูนะ ทีนี้ต่อไปนะคะ คำถามนะคะอันนี้คือจบสไลด์ในวันนี้แล้วนะคะ เป็นเพียงคำถามกิจกรรมในห้องเรียนว่าการนำเสนอข้อมูลหรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สามารถนำเสนอได้ด้วยวิธีการใดนะคะวิธีการที่หนึ่งคือ การรายงานหน้าชั้นเรียน 2 การเขียนรายงานและ 3 การจัดป้ายนิเทศ ทำไมคุณครูนี้ยกตัวอย่างหน้านี้ขึ้นมา เพราะ3คำในกรอบสีแดงนี้นะคะจะปรากฏอยู่ในข้อสอบ ปลายภาค นะคะ ปรากฏอยู่ในข้อสอบปลายภาค เพราะฉะนั้นถ้าในข้อสอบเขาถามว่า ในการนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ มีกี่ขั้นตอน มีวิธีไหนบ้าง เราก็จะสามารถที่จะตอบได้ นะคะ สรุปสุดท้ายในวันนี้นะคะ ในเรื่องการศึกษาเรื่องราวท้องถิ่นของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ใช้วิธีการในการศึกษาทางประวัติศาสตร์ทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ 1. การกำหนดปัญหา 2. การรวบรวมหลักฐาน 3. การตรวจสอบ 4. การประเมิน และ 5 นะคะ การเรียบเรียงนำเสนอนะคะ ในการสรุปนะคะ ในเรื่องขั้นตอนทางประวัติศาสตร์นะคะ ชั่วโมงต่อไปเราไม่ได้เรียนแล้ว เราจะเรียนเป็นชั่วโมงสุดท้าย เท่ากับว่านักเรียนชั้นป .6/2 ได้เรียนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์มาแล้ว 4 ชั่วโมงนะคะ ฝากการบ้าน การบ้านที่จะฝากให้นักเรียนไปศึกษามาล่วงหน้า เราจะเรียนในวันพฤหัสบดีนะคะ ร่วมกับป .6/1 นะคะ ให้อ่านเนื้อหาเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัย รัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งในบทต่อไปเราจะได้เรียนเรื่อง อะไรนะคะ การสถาปนานะคะ กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราอ่านมาล่วงหน้านะคะ ในชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนเรื่องนี้